โอเค อุ้ย Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบูมพิซซันเองค่ะ และวันนี้นะคะเรากลับมา stream เกม Minecraft วิ่งแข่งกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ก็ ค้าง <laughs> ก็วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะ เมอร์เดอร์ก็ตั้งใจจะอัดละค่ะ แต่ว่า ไม่ได้อัดเนาะ เพราะว่าเซิร์ฟมันไอเนี่ย เซิร์ฟมันเข้าไม่ได้เนาะ ไม่รู้เพราะอะไรเนาะ ก็เลยต้องมาอัดไอ้นี่แทนนะคะ ก็เล่นๆไปก่อนแล้วเนาะ มาวันนี้เราก็จะมาวิ่งแข่งกันอีกแล้วนะ เล่นเกือบทุกวันเลยเว้ยนะฮัลโหล เล่นแทบเกือบทุกวัน รีบบอกเลยว่าเล่นเกือบทุกวัน ไอ้ ไม่รู้จะเล่นอะไรกันนะกันนะ ดูซิเราได้แมปอะไร เราได้แมป โหแบบนี้ด้วยหายละ ไว้ตก นึกว่าจะข้ามได้ อันแน่ อันแน่ ว้าว เกือบไปแล้ว รีบเกิน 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 รีบเกินเหตุสังเกตได้ ว่ะตกอีกแล้วว่ะ กดเก่ง อุ๊ย เมื่อกี้เผลอกด มีคนได้ที่หนึ่งไปแล้วว่ะ อันนี้ แฮ่ฮันแน่รู้ทันนะ เฮ้ยรีได้ที่ฉี่วะ เฮ้ยแต่ว่าเราก็ได้สถิติใหม่นะ อย่างน้อยเราก็ได้สถิติใหม่อะนะทุกคนได้ที่4ก็ใกล้กับที่1อยู่ฮัลโหล สถิติใหม่ได้ที่4เซิร์ฟ murder อันนั้นมันเข้าไม่ได้เนาะ เอาตรงๆนะรีไปเจอคนคนหนึ่งมานะเขา skin แบบออกม่วงๆอ่ะสีม่วงอ่ะ รีลืม add ไว้พาย อ่ะคือเรามาเปิดคลิปอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาเดินตามเรามาเว้ย ทำไมลีไม่เห็นชื่อทุกคนวะ นี่เห็นละ รีบไปปิดชื่อ รีบไปปิดชื่อทุกคน รู้สึกว่าแบบมี murder อยู่ใช่ไหมโอเค งั้นเราไปเล่น murder กัน ไป ดีนะเซิร์ฟนี้เขามี murder ให้ เกือบทุกเซิร์ฟเขาก็มี murder ให้เว้ย เรามาดูกันนะคะว่าใครจะได้เป็นฆาตกรหรือจะได้เป็น murder เปล่า Innocent เราคือคนดีผู้ใช้ชื่อบริสุทธิ์ เฮ้ยเฮ้ย วิ่งเร็วจังอะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ประทานโทษด้วยนะคะไม่ทราบว่าจะรีบฆ่าไปไหนคะ เอ้า ตายแล้วว่า นี่ murder เหรอนี่คือ murder ใช่ไหม เอาติดบินติด ตอนนี้เขากำลังไล่ฆ่าคนนะฮะ อ้าวไม่ใช่ murder เหรอ หลังมาแน่เลยเดินมาหลังใช่ไหม เพื่อนโคตรระแวงอะ อธิบายก่อนนะว่าเราจะมาเล่นวิ่งแข่งนะแต่ว่าแวะมาเล่น Murder ในเซิร์ฟนี้ หน่อยหนึ่งนะโอเคงั้นเราออกกันเลยดีกว่า เราออกกันเลยดีกว่า ไปเล่นวิ่งแข่งต่อ อ๋อแหลกความแหลกนี่มันอะไรกันมันช่างแหลกเหลือเกิน โอ้ลิจะได้ที่3ที่4ไหมเนี่ยเมื่อกี้เราตาที่แล้วเราทำสถิติใหม่นะคะเราได้ที่4นะคะ วิได้อยู่ อันนี้ ค่อยๆไปนะเนื่องจากเราไม่เซียนปลากลัวอะไรขนาดนั้นฮัลโหล โอ้คนอื่นเขาแบบเล่นเซียนจัดเลยอะ อันแน่ ว้าว บาย อันแน่ ไม่ได้แอมหรอก <laughs> อู้เมื่อกี้ใช้ไม่ทัน เมื่อกี้อุตส่าห์จะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วเชียวฮัลโหล เราได้ที่ 10อีกแล้ว What วันๆได้แต่ที่10ไม่เอาที่ได้แค่ที่4รอบเดียวเองที่4ที่2รอบเดียวเองวันๆได้แต่ที่10ที่5ที่ พอไม่เอาไม่ผลเดี๋ยวคนดูรำคาญ <laughs> เรามาดูคนสุดท้ายกันนะฮะ ลอยไปในขี้เกียจวับ อ้าวเขายังไม่มาถึงกันเหรอ เขาอยู่ไหนกันนะ อ๋อเขาอยู่ตรงนี้กัน เกมโอเวอร์ นี่นะคะคือโฉมหน้าที่1ที่2ที่3นะคะ ไปเรามารอดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่า เอาตรงๆนะลี่มีความรู้สึกว่า ทำไมไอปลากลัวลิกะขนาดนั้น ด้านนี้เราต้องลงข้างล่างนะ สวัสดีครับ อย่ากด โอ้กดวิ่งแล้วไม่วิ่งให้อีกแล้วอ่ะ ไว้ กดผิด เสียขนนกฟรีเลยเอ้ยขนไก่ ขนนกอะไรล่ะขนไก่ อ่ะกดวิ่งแป๊บ อ่ะ วิ่งต่อ วิ่งต่อไม่รอแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าจะได้ไกลอยู่นะ โอ้โหมีคนเข้าที่หนึ่งไปแล้ว เอาตรงๆนะที่ไอ้เกียรติด่านไอ้ด่านเมื่อกี้มากเลยอะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไอ้ เกลียดด่านนี้มากเลยอะ อีขัดขวางการเข้าเส้นชัยจริงๆเลยเนี่ย อยากเล่นด้วยจุง ก็เข้าเชิญมาเล่นไว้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  ไว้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 เออยังรอดมันได้ โอเคก็ถือว่ายังพอได้เนาะ ไอหาย เอาตรงๆนะรีว่ารีเข้าไม่ทันอ่ะเชื่อรีไหมมันเหลืออยู่แค่8 วิเอง ไหนๆเราก็เข้าไม่ทันละ เล่นอยู่เงี้ยแหละ เย้เข้าไม่ทัน ไอ้กดผิด โอ้โห ความแหลกนี่คือไม่ใช่เล่นนะ เขามาซ่อนอะไรกันตรงนี้อ่ะ พระราชาเท่านั้นที่จะอยู่ตรงนี้ ไปเล่นเหอะปัญญาอ่อน อันไหนวะ แป๊บนึง ไป ชอบแวต อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ คิดวันพรุ่งนี้เราเล่นซ่อนหาดีกว่า ไหมครับซ่อนแอบ เราก็ยังเป็นคนวิ่งต่อไปนะฮะ <laughs> ในที่สุดก็ได้เป็นคนวิ่งต่อไป อย่ากดเถอะขอร้อง โอ้โหแหลกแหลกความแหลก ความแหลกนี่มันอะไรกันนะ โดดผิดฝั่ง โอเค คงไม่มีคนอยู่หรอกเนาะ อียังน่าอยู่ เอา โหเลิกวิ่งเลย ตกเกลียดภาคครัวจังเลยอ่ะ โหมีคนเข้าที่หนึ่งไปละ โห ไม่มีคนกดเลยอะทำไมวิ่งสบายจังอะ คนกดเขาไปไหนอะอย่าบอกนะว่าดักหน้าไม่เอานะฮัลโหล เฮ้ย33 วิหายแล้ว เอ้ามันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เอาค้างค้างค้างเอาค้าง หายละ16 วิ โอ๊ย รีบไม่ผ่านน่ะโอ๊ย ไอคนกดไอโอ หัวร้อน ทำไมมันต้องมาดักรอตอนสุดท้ายตลอดเลยใครโทรมาวะ แป๊บนะ เมื่อกี้มีคนโทรมานิดหน่อยนะ อ่ะนี่ โอ้กว่าจะเล่นได้เนาะไอเซิร์ฟนี้นี่ เราไปเล่น Murder กันดีกว่า แป๊บนึงรอมันโหลดก่อนอ่ะ กว่าจะเล่นได้เนาะไอเซิร์ฟนี้นี่ จะเล่นได้ไหมมันอะ ไม่ได้ไปเล่นนาน สรุปก็คือเล่นไม่ได้นะ ก็เอาเป็นว่านี่ขอจบ stream เท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ stream ครั้งนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่า หิวข้าว ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย